สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็ วันนี้จะมาพามาดูเชอร์รี่บราซิลนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวผลดิบก่อนนะ อันนี้คือมันยังไม่สุกนะคะ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะผล เดี๋ยวนะ กล้อง มันติดผลแค่2ผลนะคะ คือมันเป็น ชุดแรกที่ออกดอกนะคะ เป็นปีแรกที่เขาออกดอก ซึ่งต้นนี้ คือต้นเพาะเมล็ดนะคะ เป็นเชอร์รี่บราซิลเพาะเมล็ด ทีนี้ติดดอกอยู่ มันออกดอกอยู่6ช่อ แล้วก็ติดผลอยู่2ผล อันนี้ อีกผลหนึ่งอยู่นี่นะคะ คือสุกแล้ว ห่อไว้เพราะว่ากัน พวกนกมากินเนี่ยนะคะ เรา วันนี้ก็จะลองมาชิมดูว่า รสชาติมันเป็นยังไง นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกของการชิมเชอร์รี่บราซิล คือมันนิ่มแล้วอ่ะ คิดว่ามันสุกแล้วนะคะ ผลไม่ได้ใหญ่มากนะ ผลเล็กๆเอง อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นปีแรกหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ นี่ก็ใช้เวลาปลูกประมาณ 2-3 ปีได้นะ ปลูกประมาณ 2-3 ปีคือ ที่ซื้อมาก็เป็นต้นเพาะเมล็ดอยู่แล้วนะคะ จาก คนที่ขายเขาก็เพาะเมล็ดขาย เราก็ไม่รู้ว่าจากเขาอ่ะ มันต้นนั้นมันกี่ปี แต่ มาอยู่กับเราประมาณ 2-3 ปีก็ออกผลนะคะ เตรียมน้ำไว้แล้ว ล้างน้ำแล้วเราก็จะลองชิมดู ดูข้างใน มาดูข้างในกัน รสชาติเป็นยังไง หวาน รสชาติหวานค่ะ เฮ้ย โอเคนะ อร่อยนะ มีเมล็ดเดียวนะคะ มีเมล็ดเดียวคือแบบนี้ โอเคเลยอ่ะ อร่อย อร่อย อย่างนี้ต้องขยายพันธุ์ต่อ เดี๋ยวตอนกิ่งขยายพันธุ์ต่อ โอเค อร่อย ชิมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรออีกลูกที่จะสุกแล้วก็ รอผลผลิตชุดต่อไปนะคะ ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ ก็รสชาติหวานๆ เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดเดียว รสชาติหวานอร่อยค่ะ อร่อยใช้ได้ผ่านเลยให้ผ่าน เราต้องขยายพันธุ์ต่อค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกๆคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะ ติดตามที่ช่อง YouTube บ้านต้นไม้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ